มงคลที่30สนทนาธรรมะ การสนทนาธรรมหมายความว่าเขาพูดเราฟังเราพูดเขาฟังผลัดกันพูดผลัดกันฟัง วัตถุประสงค์ที่สำคัญของการสนทนาธรรมก็คือ เพื่อให้เกิดความรู้ในสิ่งที่ยังไม่รู้แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดความดีงามแก่ตนเองและสังคม หลักการสนทนาธรรม 1. สนทนาในธรรมหมายความว่าเรื่องที่จะสนทนากันต้องเป็นเรื่องธรรมะให้อยู่ในวงธรรมะ 2. สนทนาด้วยธรรมหมายถึง บุคคลที่สนทนากันจะต้องไม่แสดงกิริยาวาจาให้ผิดธรรมะเช่นกายก็มีสัมมาคารวะกันตามฐานานุรูปควรไหว้ ไหว้ควรกราบกราบ 3. สนทนาเพื่อธรรม คือผู้สนทนาด้วยตั้งจุดหมายไว้ในใจของตนให้แน่นอนว่าเราจะหาความรู้ความเข้าใจในธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปมิใช่จะอวดรู้ เรื่องที่ควรสนทนากัน 1. พูดแต่เรื่องชักนำให้เกิดความมักน้อย 2. พูดแต่เรื่องชักนำให้เกิดความสันโดษ 3. พูดแต่เรื่องชักนำให้เกิดความไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ 4. พูดแต่เรื่องชักนำให้เกิดความสงัดกายใจ 5. พูดแต่เรื่องชักนำให้เกิดปรารภความเพียร 6. พูดแต่เรื่องชักนำให้เกิดตั้งอยู่ในศีล 7. พูดแต่เรื่องชักนำให้ทำใจให้สงบ 8. พูดแต่เรื่องชักนำให้เกิดปัญญา 9. พูดแต่เรื่องชักนำให้เกิดความหลุดพ้น 10. พูดแต่เรื่องชักนำให้เกิดความรู้ความเห็นในความที่ใจหลุดพ้นจากกิเลส อานิสงส์ของมงคลนี้ 1. เป็นการศึกษาหาความรู้ทางธรรมะ 2. เป็นการทบทวนความรู้เดิมให้แตกฉาน 3. บำบัดความสงสัยลังเลใจในการทำความดี 4. ตัดทิฏฐิความเห็นของตนให้ตรงทาง 5. เป็นการฝึกอบรมจิตใจให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ทางเสื่อมทางเจริญ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน กรุงสาวัตถี ในครั้งนั้นเมื่อล่วงปฐมยามไปแล้ว เทวดาตนหนึ่งมีรัศมีงดงามยิ่ง ได้ทำให้พระวิหารเชตวันทั้งสิ้นสว่างไสว เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้ว ยืนอยู่ในที่ควรส่วนข้างหนึ่งได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์มาเพื่อจะขอทูลถามถึงคนผู้เสื่อม และคนผู้เจริญกับท่านพระโคดมจึงขอทูลถามว่าอะไรเป็นทางของคนเสื่อม พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงเหตุที่ทำให้คนเสื่อมเป็นข้อข้อดังนี้ 1. ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อม ผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญ ผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อม 2. คนมีอสัตตบุรุษเป็นที่รัก ไม่กระทำสัตตบุรุษให้เป็นที่รัก ชอบใจธรรมของอสัตตบุรุษ 3. คนใดชอบนอน ชอบคุย ไม่มัน เกียจคร้าน โกรธง่าย 4. คนใดสามารถ แต่ไม่เลี้ยงมารดาหรือบิดาผู้เฒ่า ผ่านใบหนุ่มสาวไปแล้ว 5. คนใดลวงสมณะ หรือแม้วณิพกอื่นด้วยมุสาวาท 6. คนมีทรัพย์มาก มีเงินทองของกิน กินของอร่อยแต่ผู้เดียว 7. คนใดหยิ่งเพราะชาติ หยิ่งเพราะทรัพย์ และหยิ่งเพราะโคตร ย่อมดูหมิ่นญาติของตน 8. คนใดเป็นนักเลงหญิง เป็นนักเลงสุรา และเป็นนักเลงการพนัน ผลาญทรัพย์ที่ตนหามาได้ 9. คนใดไม่สันโดษด้วยภริยาตน ประทุษร้ายในภรยาผู้อื่น เหมือนประทุษร้ายกับหญิงแพทย์สยา 10. ชายแก่ได้หญิงรุ่นสาวมาเป็นภริยา ย่อมนอนไม่หลับ เพราะความหึงหวงหญิงรุ่นสาวนั้น 11. คนใดตั้งหญิงนักเลงสุรุ่ยสุร่าย หรือชายคนนั้นไว้ในความเป็นใหญ่ 12. ผู้ใดเกิดในสกุลกษัตริย์ มีโภคทรัพย์น้อย แต่มีความมักใหญ่ ปรารถนาราชสมบัติ